สวัสดีทุกท่านค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ วันนี้เนี่ยมีหลายคนถามเข้ามาว่าเรื่องการจัดทำงบประมาณสำหรับการจัดอีเวนต์ล่ะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เราเลยมีเรื่องงบประมาณมาฝากกันคร่าวๆค่ะ สำหรับการจัดทำงบประมาณนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน แต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงการจัดทำงบประมาณสำหรับอีเวนต์ 3 ข้อ สำหรับข้อแรกนะคะก็คือพื้นที่สำหรับการจัดงาน ก็บางที่นะคะก็คิดค่าพื้นที่ค่าแอร์ค่าการบริการ ส่วนบางพื้นที่เนี่ยก็มีการคิดค่าอาหารและเครื่องดื่มรวมไปเป็นแพ็กเกจไปเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นพวกสถานที่จัดงานที่โรงแรมต่างๆนั่นเอง สำหรับข้อที่2นะคะก็คือค่าอาหารและเครื่องดื่มนั่นเอง เป็นค่าอาหารและเครื่องดื่มสำหรับบริการผู้ที่เข้าร่วมงาน เช่น อาหารกลางวัน อาหารเบรกเช้าเบรกบ่าย บางที่เนี่ยก็มีการนำเสนอเป็นแพ็กเกจก็คือเป็น full day meeting package หรือว่า half day meeting package ไปเลย หรือว่าถ้าเกิดเป็นงานที่ซับซ้อนกว่านั้นนะคะ ก็อาจจะมีค่าอาหารและเครื่องดื่มสำหรับงานเลี้ยงต้อนรับ หรือว่างานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์ก็ได้ค่ะ ส่วนอันที่3นะคะก็คือค่าที่พักสำหรับคณะทำงาน ค่าที่พักสำหรับวิทยากร หรือว่าค่าที่พักสำหรับ staff บางที่เนี่ยมีการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วยนะคะ ผู้จัดงานหรือว่า organizer อาจจะมีการประสานกับโรงแรมที่พัก เพื่อจัดหาที่พักให้กับผู้เข้าร่วมงานด้วยก็ได้ ทั้งนี้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าที่พักนั้นๆจะให้ผู้เข้าร่วมงานจ่ายโดยตรง หรือว่าจ่ายผ่าน organizer ก็แล้วแต่ตกลงค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ อย่าลืมช่วยกด subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ facebook.com/miceandmore ขอบคุณค่ะ